สวัสดีครับทุกคน เดี๋ยวผมขอรอสักครู่นะครับ ผมขอเช็คแป๊บว่าไลฟ์แล้วยัง วันนี้เราจะมาเล่นเป็น Cover Off กันก่อน Cover Off ก็คือ คนที่ เขาเรียกอะไรอะ ผมถือปืนอะไรเมื่อกี้จะได้เลือกด่านถูก ลูกซองก็ต้องเล่นแมปเล็กๆ ถูกไหม มันจะได้ใกล้ๆ เอ้ผมไลฟ์แล้วหรือยังวะ สักครู่ ผมไม่เห็น อ๋อ นี่ไงขึ้นแล้ว โอเค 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 มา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  let's go ไม่เสียเวลา ช้า ไป ไม่ต้องคิดเยอะ ลุย ไปแต่ตัวกับลูกซอง Let's go let's go สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ ทั้ง สี่หมื่นห้าพัน คนด้วยนะครับ อ่ะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง โอเค การทำงานที่ดีที่สุดต้องเริ่มต้นด้วยการวางแผน โอเค ตรงนี้ let's go bro เคลียร์พื้นที่นี้ก่อนเลย รู้สึกแปลกๆเลย ผมเพิ่งเล่นในนี้มา ไม่มี ไอ อะไรวะ Call of Duty คนละเรื่องกันเลยอะเพื่อน ไม่มีอะไรเลยเหรอที่นี่ ไม่มีอะไรเลยทุกคน ตกใจนึกว่าคน โอ้โห แวบแรกเท่านั้นแหละ เดี๋ยวดูก่อนว่าเรามีอะไรติดตัวบ้าง กระสุนอันนี้ยา โอเค ไป ไม่ค่อยมีอะไรเลย ใช้ไม่ได้สักอย่าง เราไปบู๊กันดีกว่าไหม ลองดูที่ตรงนี้มีอะไรบ้างไหม ไม่มีอะไรเลย ทุ่งโล่งผมโคตรเกลียดเลยไม่ชอบเลย ไม่ปลอดภัยอย่างแรงทุ่งโล่ง นี่แหละสิ่งที่ผมไม่ชอบ วิ่งแล้วมาเหนื่อยอยู่ตรงทุ่งโล่ง ถือลูกซองเขาเด็ดหัวทีนึงเราก็ยิงกลับไม่ได้อะนึกออกไหม มีคนยิงกัน ตรงประมาณฝั่งนั้นนะ ไกลแค่ไหนไม่รู้ นู่นโคตรดัง โคตรดังทุกคน โคตรดังโคตรดัง อือหือ สองร้อยบาทไม่เอาไม่เอา หนักกระเป๋า มีการปะทะตรงแถวรางรถไฟนะที่หักอะ ชัดเลยเสียงชัดเลย ถ้าเปิดอย่างนี้แสดงว่ามีคนเปิดแล้วใช่ไหม ใช่แหละไม่มีอะไรเลย นี่เปิดหมดแล้วทุกอย่างเปิดหมดแล้ว ไม่เหลืออะไรแล้ว เราไปทางนู้นดีกว่านะเราถือลูกซองอ่ะผม เสียเปรียบอ่ะ เราต้องแบบอยู่ในบ้านอะไรอย่างเงี้ย อะไรอ่ะ อือหือ ทางนู้นเขา มันเลยตุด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  คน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 บอดบอดบอด ปืนผมไม่ค่อยดีนี่สิไม่ถูกใจเลยจริงๆ เรามาหาของให้ เต็มตัวกันก่อน ไม่มีอะไรสักอย่างเลย ผมมาช้า ทุกอย่างเขาเอาไปหมดแล้ว โล่งเลย เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย ขอปืนพกก็ยังดีเว้ย เฮ้ยไม่มีอะไรเลย เคลียร์ โอ้ย ทิ้งแบบ หนัก โอ้ยสบู่ไหม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยของดีของดีของดี โอ้โหไม่มี มีแต่ลูกซอง เก้ามม ยาเออก็ยังดีอ่ะ รู้ไหมมันหมายความว่าอะไร มันหมายว่าความว่าเคยมีคนมาที่นี่นะ เสียงคนเสียงคน ผมไม่รู้ว่าเท้าผมหรือเท้าใคร หรือว่าหลอนไปเองก็ไม่รู้ มีคนจริงว่ะทุกคน ผมไม่ไม่เอานะผมไปนะ ไม่รู้ว่าพวกคุณได้ยินไหมอ่ะ แต่ผมมาได้ยิน นี่ศพใช่ไหมโอ้ยผมตกใจหมด เร็ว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 ไม่มีเวลาแล้ว ต้องไปแล้วเราต้องไปแล้ว นี่อะไรอ่ะ ไม่เอา ชุดเกราะชุดเกราะ ไอ้เหี้ยอะไรวะนี่ ใช้ลูกอะไรอะเนี่ย อันนี้มันไม่มีลูกอะ เฮ้ยบอท
What are you doing? ¡Fuera de aquí!
เออรู้แล้ว มึงก็ขยันเกิน สั่งไม่หยุด มึงก็ ด้วย
You shouldn't be here. Es peligroso.
ผมว่าผมไปยิงมันดีกว่า ยิงเฉยๆเนี่ยไม่เอาของ หายไปไหนละ
This is no lugar to hang out.
มีคนอยู่ในบ้าน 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 คนคนคนร้อยเปอร์เซ็นต์ มันวิ่งไปไหนของมันวะ
Hey, keep an eye on your equipment. Te los pueden robar. Mantente atento, cabrón.
เออเสียเวลา ไปแล้ว เสียเวลาเสียเวลาเสียเวลา ยิงในตัวนี้แล้วก็ไปละ เร็ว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 ขอแม็กด้วยขอแม็กด้วย ไปแล้วเว้ย อ้าวนี่ไม่ใช่ลูกเอ็มนี่ว่ะ อ้าวกาม ผมนึกว่าลูกเอเค หยิบมาซะเยอะเลย ลูกมันก็หลายแบบเกิน มีอะไรบ้างไหม อันนี้ใช้ทำอะไรอะ ใช้ได้ไหมอะ ใช้ได้ไหม ใช้ได้ไหมวะ ไม่รู้เหมือนกัน หกพันใครได้หกพันอันเนี้ย หกพันอันนี้ดีกว่าช่องเล็ก เสียเวลามากเมื่อกี้ ไอ้นั่นก็วิ่งหน้าตั้งไม่ไม่สนใจอะไรเลย save แรงแป๊บ อะไรสีแดงๆ เอาไว้ของเต็มแล้วก็ออกเลยละ อะไรวะสายไฟ สายไฟสายไฟ ดูสิ มี จี พี ยู ไหม NVIDIA ได้โอเค พัดลม ใกล้หมดเวลาแล้วเราต้องออกแล้วทุกคนเดี๋ยวหานี่เสร็จเดี๋ยวผมออกแล้ว พอแล้ว โอเคไม่มีอะไร อ่ะถึงเวลาไปแล้วทุกคน ลงไปเจ็บไหมเนี่ย ไม่หรอกนะ อุ้ยตกใจ
Just leave here. Leave.
ตกใจนะพี่บ้าว
Hey now, no wandering round.
โอเควันนี้ก็ พอแค่นี้กันก่อนนะครับขอบคุณขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับสวัสดีครับ